ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบ อันไหนดี อันไหนดี สวัสดีค่ะ อยู่กับแล้วแต่ ปิ๊ก ถ้าจะให้พูดถึงไอเทมของสาวๆนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดไม่ว่าจะเป็น ไล่ไม่หมดเลยทีเดียวแต่ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ไดร์เป่าผมนั่นเองค่ะ คือสาวๆผมยาวคือจะเก็ตกันดีเลยว่าสระผมมาทีใช้ชีวิตยากมากกว่าผมจะแห้งกว่าจะได้ออกไปข้างนอกก็คือต้องเผื่อเวลาเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นไอเทมที่สำคัญในการให้สาวๆได้ออกจากบ้านไวๆก็คือไดร์เป่าผมจ้า สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาไดร์เป่าผมที่ต้องมีที่ต้องตามปี สองพันยี่สิบห้า นะคะปิ๊กมีสองยี่ห้อมาแนะนำที่ถูกและดีนั่นก็คือ ตัวนี้ค่ะ Xiaomi Mijia เอช สามศูนย์ศูนย์ แล้วก็ Pana Nano Care นะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะมีเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียแล้วก็ส่วนตัวที่ใช้เองเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกเลยหลังจากสระผมเสร็จเราก็จะมาเช็ดผมให้แห้งหรือว่าหมาดที่สุดแล้วตามด้วย oil บำรุงผม oil นี่ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะ warm oil บนมือแล้วก็ชโลมให้ทั่วเส้นผมเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปเป่าผมนั้นปิ๊กก็จะแบ่งผมออกเป็นสองฝั่งให้เท่าๆกัน เออเออเออแต่ว่า มันเท่ากันหรือเปล่า เอาเป็นว่าเท่ากันแล้วกันนะ ฝั่งขวาปิ๊กจะใช้เป็นตัว Xiaomi ส่วนฝั่งซ้ายจะใช้ Pana เรามาเริ่มเป่าจากฝั่งซ้ายกันก่อนด้วยตัว Panasonic Nano Care อี เอช เอ็น เอ สองเจ็ด หรือที่เขาเรียกกันว่าน้องหมู ที่เรียกหมูเพราะว่าตรงหัวเป่านั้นมันจะมีลักษณะคล้ายจมูกหมูอุดๆ ตัวนี้จะมีอยู่ด้วยกันสองสีก็คือสี Pink Gold แล้วก็สีชมพูนะคะ ที่ปิ๊กใช้อยู่จะเป็นสี Pink Gold ตัวนี้นะคะกำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ และเขาก็เคลมว่าเป่าแห้งเร็วประหยัดเวลา น้ำหนักเบา และอีกอย่างคือฟังก์ชันเขาพับเก็บได้ มีตะแกรงโลหะป้องกันฝุ่นอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันมาด้วยกัน สาม โหมด ก็คือโหมดเย็น ปานกลาง แล้วก็เทอร์โบ ตัวปานกลางกับเทอร์โบนี่จะเป็นลมร้อนนะ และทีเด็ดสำคัญของพานาตัวนี้เลยก็คือตัวฟังก์ชัน Nano E ตัวอนุภาค Nano E นี้เขาเคลมว่าจะปกป้องหนังศีรษะและเส้นผมให้งดงามสุขภาพดี กักเก็บความชุ่มชื้นได้มากกว่าตัวไอออนประมาณ หนึ่งพัน เท่า อนุภาค Nano E นี่จะซึมซาบเข้าสู่เส้นผม ผิวหนังชั้นนอกของเส้นผมจึงกระชับขึ้นทำให้ผมเงางามแล้วก็จัดทรงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเคเราเป่าเสร็จแล้วด้วยเวลา สอง นาทีนิด มาต่อกันที่ฝั่งขวา ปิ๊กจะใช้เป็นตัว Xiaomi Mijia เอช สามศูนย์ศูนย์ ตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เขาเคลมว่าแห้งเร็ว เสียงรบกวนต่ำ ขนาดเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบา มีตาข่ายโลหะป้องกันฝุ่นด้านหลังมาด้วย ตัวนี้จะมาพร้อมกับฟังก์ชัน สาม อุณหภูมิ ความเร็วลม สอง ระดับ สาม อุณหภูมินั่นก็คือลมเย็น ลมอุ่น แล้วก็ลมร้อน และสามารถปรับความเร็วลมได้ถึง สอง ระดับ จุดเด่นของตัวนี้เขาเคลมว่ามีการปล่อยประจุลบถึง ห้าสิบ ล้านไอออน ช่วยลดไฟฟ้าสถิตและการชี้ฟูของเส้นผม ทำให้ผมสวย นุ่ม สลวยขึ้น ดูผมสุขภาพดี ก็เสร็จไปแล้วทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวมาดู finish look ทั้งสองฝั่งกันทาดา ปิ๊กจะเปรียบเทียบให้ฟังเป็น ห้า หัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือตัวที่เขาเคลมมาแห้งเร็วประหยัดเวลาเสียงรบกวนต่ำ สอง แล้วก็อันนี้คือใส่เข้ามาเองรูปร่างรูปทรงความชอบเฉพาะตัว ต่อไปข้อ สาม น้ำหนักเบาพกพาง่าย ต่อมาข้อ สี่ ค่ะ เป็นเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งาน ข้อ ห้า ตัวนี้คือเป็นจุดเด่นของแต่ละตัวเลย นั่นก็คือตัวไอออนลบปะทะ nanoe ที่เคลมว่าทำให้ผมนุ่มสลวยไม่ชี้ฟูนั่นเอง มาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องของแห้งเร็วประหยัดเวลาเสียงรบกวนต่ำ ตัวแห้งเร็วตัว Panasonic จะใช้อยู่เวลาที่ สอง นาทีนิดๆ ส่วนตัว Xiaomi จะที่ สาม นาทีนิดๆ อันนี้วิกว่าไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ แห้งเร็วเท่าๆกัน เวลาใช้ประมาณเท่าๆกัน อาจจะเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่แบ่งผมไม่เท่ากันจ้า อันนี้วิกให้เท่ากัน เสียงรบกวนก็ไม่ได้ดังนะ อยู่ในจุดที่โอเคยอมรับได้ เสียงเท่าๆกัน ตัวนี้เท่ากันไปเลยค่ะ มาดูของเรื่องรูปทรงรูปร่างนะ อันเนี้ยชอบให้ไปทาง Xiaomi เป็นคนชอบแบบในแนวมินิมอลมินิใจอะไรอย่างเงี้ย อืม ต่อมาในหัวข้อน้ำหนักเบาพกพาง่าย ตัวนี้ปิ๊กจะให้ไปทางตัวพานานะ เพราะว่าพานาจะเบากว่านิดนึง แล้วก็ชอบตรงที่มันสามารถพับเก็บได้ ตัว Xiaomi จะพับไม่ได้นะคะทุกคน มาดูของฟังก์ชัน ฟังก์ชันตัวนี้ปิ๊กให้ Xiaomi ละกัน ให้ Xiaomi ไปเลย เพราะตัวพานาจะมีแค่ สาม โหมด ก็คือโหมดเย็น โหมดปานกลาง แล้วก็โหมดเทอร์โบ ซึ่งมันอยู่ในโหมดเนี้ย มันจะปรับระดับความเร็ว ความแรงลมไปพร้อมๆกับความร้อน แล้วก็ความเย็นไปเลย มันไม่แยกกัน ปิ๊กก็เลยให้ตัว Xiaomi Xiaomi จะแยกออกเป็นลมเย็น ลมอุ่น ลมร้อน แล้วก็มี สอง ระดับความแรงลม อืม ชอบตรงนี้นะคะ แล้วส่วนมาดูตัวที่เขาเคลมจุดเด่นของเขาว่าผมนุ่มสลวยไม่ชี้ฟู ตัวไอออนลบของ Xiaomi ปะทะ nanoe ของ Panasonic ส่วนตัวหลังจากใช้เองนะ ปิ๊กยกให้ตัว Panasonic Nano Care ที่เป็นตัว nanoe เลย ส่วนตัวตอนใดเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ ฝั่ง Pana ผมจะไม่ค่อยร้อน แต่ตัว Xiaomi อะผมจะร้อนมาก รู้สึกว่ามันเก็บความร้อนบนเส้นผม เราจะแบบพอถ้าไดร์ต่อเนื่องไปนานๆเนี่ยรู้สึกว่าผมจะร้อน แล้วหลังจากที่ไดร์เป่าผมเสร็จ ผมจะมีความกรอบแห้ง แล้วก็ชี้ฟูกว่าตัว Nanoe ตัว Nanoe นี่ความแห้งของผมปิ๊กจะไม่ค่อยรู้สึกเลยนะ จะรู้สึกว่ามันแบบเรียบ smooth จะรู้สึกว่าเรียบสลวยกว่า ไม่การชี้ฟูน้อย แล้วก็ผมไม่ร้อน ไม่เก็บ ไม่เก็บความร้อนบนเส้นผมตัวนี้ก็เลยยกให้ชอบในส่วนของตัว Nanoe มากกว่า โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือความชอบส่วนบุคคลนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดู ซึ่งใครชอบแบบไหนคือไม่ได้เอนเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ แบบมันก็ชอบของแต่ละฟังก์ชันของแต่ละอย่าง มันก็เลยมีทั้งสองอัน <laughs> ของมันต้องมีเลยมีทั้งสองอัน เพื่อนๆชอบอันไหนก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่ใช้เองเป็นยังไงมาบอกต่อนะคะ ก็คือสองรุ่นนี้จะทั้งถูกและก็ถือว่าดีพอสมควรนะคะ เป็นรุ่นที่แบบรู้สึกว่าคุ้มค่านะคะหวังว่าเพื่อนๆดูแล้วนะคะ ชอบแบบไหนจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ลองไปตัดสินใจดูนะคะ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า